ข้อความจากสภาแห่งแสงแห่งแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดา โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องพลังงานใหม่กำลังเข้ามาจากชาวแอนโดรเมดา พวกเราคือสภาแห่งแสงแห่งแอนโดรเมดานหรือแอนโดรเมดา และเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่คุณนั้นได้ก้าวมาไกลเพียงใดบนโลกใบนี้ เพราะคุณต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย และเพราะคุณต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายนี่เอง แต่คุณก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แม้มันยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดก็ตาม ตอนนี้ถนนข้างหน้าสำหรับคุณนั้น มันง่ายกว่าเดิมและมันก็ดีกว่าถนนที่อยู่ข้างหลังคุณ ที่คุณนั้นได้เดินผ่านมันมาแล้ว และนั่นมันก็เป็นเพราะว่าความช่วยเหลือที่คุณนั้นได้รับเป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณนั้นได้ช่วยเหลือตัวเองมากเพียงใด สำหรับผู้ที่เต็มใจช่วยเหลือตัวเองให้เลื่อนมิติขึ้นมา พวกเขานั้นกำลังเป็นผู้นำในการพัฒนาจิตสำนึกบนโลกใบนี้ของคุณ คุณไม่อาจช่วยอะไรได้ นอกจากว่าจะช่วยยกระดับจิตสำนึกของโลกทั้งใบ และช่วยยกระดับจิตสำนึกของผู้ที่อยู่อาศัยทั้งหมด เมื่อคุณนั้นมองเข้าไปในตัวเอง และคุณก็พูดว่า นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นทำได้แล้วหรือ เมื่อคุณสงสัยว่า มีตัวตนที่ดีกว่าตัวคุณในอดีตหรือไม่ คุณก็เริ่มตระหนักถึงตัวตนที่คุณนั้นเคยฝันถึงโดยอัตโนมัติแล้ว ตอนนี้เมื่อคุณนั้นสนใจในการปรับปรุงชีวิตของผู้คนบนโลกของคุณให้ดีขึ้น คุณก็รู้ว่าคุณกำลังขยับเข็มของการสั่นสะเทือนโดยรวมของจิตสำนึกส่วนรวมที่คุณทุกคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งอยู่ เราทราบดีว่าบางครั้งคุณอาจมองว่าตัวเองนั้นอาจจะไม่ดีพอ และคุณก็ได้เข้มงวดกับตัวเองมาก เกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นทำเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แต่เราต้องการให้คุณรู้ว่าคุณกำลังสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณนั้นจะจินตนาการได้ และเราต้องการให้คุณรู้ว่า ความช่วยเหลือนั้นได้เพิ่มเติมกำลังมาถึงคุณ ความช่วยเหลือเพิ่มเติมนั้นจะมาถึงคุณเมื่อคุณนั้นใช้ความช่วยเหลือที่คุณได้รับ และนั่นคือสิ่งที่มนุษยชาตินั้นกำลังทำอยู่ และนั่นคือวิธีที่เราทุกคนในอาณาจักรที่สูงขึ้นสามารถที่จะพิสูจน์ถึงความช่วยเหลือคุณเพิ่มเติมได้ จงเปิดรับความช่วยเหลือจากเพื่อน และสมาชิกในครอบครัวในกาแล็กซี่ของคุณต่อไป โดยรู้ว่าเรานั้นได้เฝ้าจับตาดูคุณทุกคนอยู่ และเราก็กำลังวัดความพร้อมของคุณสำหรับพลังงานที่เราต้องการที่จะส่งไป โปรดจำไว้ว่าสิ่งนี้จะดำเนินต่อไป และคุณจะยังคงได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าผู้รู้หรือว่าผู้นำทางที่เป็นบรรพบุรุษของคุณ และตัวตนที่สูงกว่าของคุณ หรือว่า Higher Self ของคุณนั่นเอง และเหล่าทูตสวรรค์ชั้นสูง เหล่าปรมาจารย์สวรรค์ผู้บรรลุธรรม และก็ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่คุณนั้นไม่คิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิต และก็มี Being หรือว่ากลุ่มคนในกาแล็กซี่หรือว่า Galactic โดยจำเป็น โดยเฉพาะจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดาในขณะนี้ คุณสามารถที่จะคาดหวังได้ว่าคุณนั้นจะได้รับพลังงานเพิ่มเติม ที่จะช่วยให้คุณนั้นได้รู้สึก ได้รับรู้และหยั่งรู้ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการรู้มากขึ้น และด้วยความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้นของคุณ คุณมีข้อมูลมากขึ้นในการช่วยในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นด้วย และคุณก็คือผู้นำทางความคิด และเป็นผู้ชี้ทางบนโลกที่ต้องการความอ่อนไหวนั้น เพื่อที่จะได้ชี้นำพวกเขาหรือว่าผู้อื่นนั้นให้ตื่นขึ้น คุณจะต้องสามารถที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขานั้นก็มีทุกสิ่งที่ต้องการในตัวพวกเขาเช่นกัน และนี่ก็คือวิธีที่คุณทำ และนี่คือวิธีที่เรานั้นช่วยเหลือคุณ เรายินดีช่วยให้คุณนั้นเป็นอิสระมากขึ้น และมีอำนาจมากขึ้น และให้คุณนั้นได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง และได้รู้จักตัวตนภายในหรือ Higher Self เต็มที่มากขึ้น อย่างที่คุณนั้นเป็น ดังนั้นคุณจึงคาดหวังได้ว่าความช่วยเหลือนั้นจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คุณเติบโตและพัฒนาต่อไป ขยายไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ เราคือสภาแห่งแสงแห่งแอนโดรเมดา และเรารู้สึกยินดีที่ได้ให้บริการคุณในลักษณะนี้ โดย Boos Day